สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบูม
ครับ
PlayfulRide ครับกับ
ครับป๊อปอะไรอะไรก็ป๊อปครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่ทาร์ฟคาเฟ่ซึ่งเขามีอีกหนึ่งอีเวนต์ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอีเวนต์เยอะมาก
ครับคาเฟ่ ครับ
กิจกรรมเราเยอะมาก
เยอะมาก
เราถ่ายเทปเช้าปุ๊บเอ้ยบ่ายมีงานเนี่ยเราก็เลย
สุดยอด มีงานอีกแล้ว ขอแจมหน่อยขอแจม
ถ่ายเทปบ่าย อีกทีหนึ่งผมมีอะไรที่สะดุดตามาก ผมอยากไปดูมากเลย
วันนี้ผมมามั่วบ้านงานครับผม
มั่วบ้านงานเขา คือนอกจากที่เขาเราเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ย
ครับ ใช่
เรายังเป็นสถานที่จัดงานด้วย
ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้เนี่ยจัดงาน
ระวังทางม้าลายเดินข้ามทางม้าลาย
ระวังเอ้ยข้ามทางม้าลายด้วยแต่ถ้าอยากข้ามความเดียวดาย
ใช่ครับผมครับ เอ้ย ก็มาหาที่ผมนะฮะโอเคใช่เขาต้องมาค่รับ
ต้อง add ไลน์มาหาเรานั่นแน วันนี้เราอยู่กันในงาน
งานนี้เลยครับ
เปิดตัวหมวก Index id หรือยังไงเราต้องเรียกเขาว่าไง
จริงๆแล้ววันนี้คือมางาน id เนี่ยเพราะน้องใส่เสื้อ
id
id
โอเคเสื้ออะไรนะ
ใช่ไหมฮะเสื้อ id
อ๋อโอเคมองมองมองไม่ค่อยชัด
ยี่ห้อ id ครับครับครับ I id Helmet
โอเค ซึ่ง
Random ก็เป็นบริษัทในเครือ
ต้องบอกว่าในบริษัทในเครือของเขาเนี่ยก็จะมีในหลาย
ครับ
ๆ branding แต่วันนี้เนี่ยในส่วนของเนื้องานก็จะเป็น
ใช่
id
id ใช่ครับ
ซึ่งเขาจะทำการปวกเปิดตัวหมวกรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ น่าจะเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะ
เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น
ครับคือ
คือรถคันนี้
ครับผม ผมว่ามันเป็นต้องเป็น
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าใช่เนี่ย
เมื่อกี้เราเดินดิ่งมาเลยนะ
อ้าวคุณเดินคนเดียว
คุณลงรถคุณเดินดิ่งมาเลยนะ
คุณเดินคนเดียวเลย ผมรอทางม้าลายอยู่เนี่ย
ผมเห็นคุณลงรถ คุณลงรถปุ๊บคุณเดินดิ่งมาเลยผมเดินไปเข้าห้องน้ำผมเห็นเลยคุณลงรถคุณเดินดิ่งมาเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูจอดรถอยู่ตรงนี้เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ก็
ประมาณนี้
อย่างที่บอกก็คือวันนี้จะมีหมวกรุ่นใหม่อะไรเปิดเดี๋ยวเราไปดูใน detail กันอีกทีนึง
แต่ผมว่ารถคันนี้ต้องมีความหมายที่กิ้วถามผมว่ามันมีความหมายแน่นอน
ยังไงยังไง ยังไง
ผมผมแอบรู้มาว่ามันมีความหมายอะ
เป็นไง
แน่นอนอะมันต้องมีกราฟิกอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันมีลาย มันมีนัยยะหรือไม่มีอะไร
ต้องมีกราฟิกอะไรอย่างหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเนี่ยฮะ
ชื่นชอบมากๆยังไงเดี๋ยวเราไปดู
นะฮะ
detail ลึกๆกันอีกทีหนึ่งว่าวันนี้จะมีรายละเอียดงานอะไรกันบ้าง
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็สร้างความร้าวฉานให้บูมก่อนครับบูมบูมถ่ายรูปกับน้องๆก่อนนะครับผม
ไม่ใช่ ได้ครับขอบคุณมาก
ครับ
วันนี้ค่ะทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะได้เห็นหมวกกันน็อคซีโร่ใหม่ของเราขอเสียงปรบมือให้กับ id ด้วยค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ โอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้บริหารของเราค่ะจะได้มอบหมวกกันน็อคศาสตราจาร ลายพญาครุฑยุดนาคนะคะ ไว้ให้กับอาจารย์เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเราในวันนี้เห็นแล้วต้อง Exclusive ขึ้นไปอีกนะคะ นั่นคือหมวกกันน็อคของเรามี Limited Edition ที่ได้รับการออกแบบลวดลายค่ะ โดยพระอาจารย์วราปุญญวโร ที่มีเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ใบเท่านั้นค่ะ หนึ่งสองสามสนามเขียวไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มีการลายแตกลายอ้อมตานะคะ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราเปิดตัวไปแล้ว
ครับ ใช่
ลายที่มันมีนัยยะอย่างที่เราบอกไปตอนที่เราโชว์ตัวข้างนอกรถที่โชว์ตัวข้างนอกมันคือลายอะไรนะ
ครับ พญาครุฑ
อ่ะซึ่งมันจะไปอยู่บนหมวกของรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปก็จะมีทั้งหมดสามลายมีจิ้งจอกเก้าหางมีเทงูมีพญาครุฑแต่ละสีก็จะมีความพิเศษของเขาไม่ว่าจะเป็นลายไหนชิวจะเป็นสีนั้นใน
ครับ อ่า ครับ
edition นั้นๆของเขาไป
ถูกต้อง สุดยอดเลยแหละ
แต่เขาจะมีอีกหนึ่ง edition ที่เป็น limited
สีทอง
อ่าสามร้อยเก้าสิบเก้า
สาม สามร้อยเก้าสิบเก้าใบ
เลขมงคล
นี่ผมรอเลยครับผม
เฮ้ยใช่เหรอ
อย่างน้อยต้องหนึ่งหนึ่งใบแน่นอน
คุณเป็นสายปลุกเสก
เพราะถูกต้องของขลังขมังเวทนี่ต้องบอกครับผม
เขา แถมเหรียญครุฑด้วย
ถูกต้องประเด็นคือ
ซึ่ง เหรียญก็หายากอยู่แล้ว
หายาก เพราะว่านี้ เพราะว่าผมอ่ะ
อ่ะ
แอบไปส่องมามีการไปให้อาจารย์วราที่วัดโพธิ์ทองอ่ะ
อืม ปลุกเสกมา
ปลูกเสกเจิมให้
ปลุกหมวกหรือปลุกเหรียญ
ปลูกแผ่นสติกเกอร์สติกเกอร์
หรือปลุกคู่เลย อ๋อเป็น
มีสติกเกอร์ แล้วก็มีพระเนี่ยพญาครุฑเนี่ย ไปที่ ไปที่วัดเลย แล้วก็ท่านเป่าให้อีกรอบหนึ่ง
เอาเป็นว่าไม่ใส่ก็สามารถเอาไว้บูชาได้
อ่า ของผม ของผมคงไม่ใส่อ่ะผมไว้บูชาเลย
อ่าแน่นอน
เพราะว่าผมว่า
คุณมันสายมูอยู่แล้วคุณมันสายสะสมอยู่แล้ว
สายมูอยู่แล้ว ใช่ครับผมสุดยอด
เราลองไปดูคร่าวๆไหม
ครับ เนี่ยฮะมาดูได้เลยครับผม
นะ อย่างนี้คือลายพญาครุฑ
ครับ นี่นะ
อ่าซึ่งก็อย่างที่บอกพอคุณเห็นไหมว่าลายมันเป็นสีส้มปุ๊บเนี่ย ชิวมันจะเป็นสีส้มอ่า
ประเด็นคือว่าอาจารย์
อ่า
ที่ออกแบบก็เป็นอาจารย์รองศาสตราจารย์นะ
ใช่เหรอ
<laughs>
อ๋อมีมีมี background มา
เออ มี background ด้วยนะ
มี background ซึ่งมาตรฐานของหมวกเราเราค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วมันผ่านมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดตัวด้วยลายที่มันพิเศษอย่างเรื่องการทำสีเช่นเนี่ยคุณดูลวดลายเนี่ย
อ่า ใช่ โอ้ผมมี มี shimming ด้วยเนี่ยโอ้
แม่เป็นไงเป็น glitter เห็นไหม่
ที่ เอ อ
และอย่างที่บอกคือถ้าเป็นหมวกสีไหนชิลจะเป็นสีนั้น
อ่าหมวกประหลอดนี่
ไอ้ limited สามร้อยเก้าสิบเก้าใบนั่นน่ะหมวกสีทองชิลเป็นอิริเดียมทอง
ทอง โดนแน่แน่
สวยมากๆก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราดูเฮ้ย
สุดยอดครับ แต่จองทันเปล่าเหอะ สามร้อยเก้าสิบเก้ากัน เดี๋ยวผมขอสายตรงหาลูกพี่ผมหน่อย
มันต้องมี ได้โทร
ลูกพี่ผมขอ
หนึ่งใบถ้วน
หนึ่งใบครับผม
อ่าต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชัน
ครับผม อ่า
ยังไงเดี๋ยววันนี้จะมีบรรยากาศการปาร์ตี้การจัดเลี้ยงของพวกสื่อมวลชนก็
ใช่ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุกคนสนุกเฮฮากัน
ครับ
นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเราไว้ด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้แจกหมวกไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่เบนซ์จะมา
ต้องจองนะเพราะว่าหมวกของหลวงพ่อวราหะมันมีแค่ไม่กี่ใบเอง
สามเก้าเก้า
ผมว่าห้านาทีก็เต็มแล้ว
จริงต้องรีบจองเปิด
ไม่รู้จะไปจองทางไหนเออ
พยายาม refresh ให้ทันแล้วกันแล้วก็เข้าไปที่